อ่ะมาดูบทวิเคราะห์จาก Financial Times นะเราเห็นภาพที่ไม่ค่อยดีแล้วกันเรื่องของตลาดแรงงานที่ ซ้ำเติมอยู่ แล้วก็ยังมีภาพเรื่องอสังหาที่สัปดาห์นี้ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับตัวปี้กุ้ยหยวนนะครับหรือ Country Garden อ่ะมาดูผลกระทบต่อประเทศรอบๆข้างบ้างนะรวมถึงประเทศเอเชียนะอย่างเราไทยแลนด์เราเนี่ยก็โดนด้วยนะอยู่ใน list นี้นะครับเริ่มที่เกาหลีใต้ที่มีขนาดเศรษฐกิจอันดับ สี่ ของเอเชียเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเกาหลีใต้เนี่ยในมุมของเอ่อ Financial Times เนี่ยเขาบอกว่าเป็น bellwether นะ bellwether เนี่ยมันเป็นคำ tricky นิดนึงนะครับเป็นคล้ายๆกับเป็น indicator บางอย่างที่จะมีการเปลี่ยนแปลง การที่เราบอกอะไรบางอย่างเป็น bellwether เนี่ยนะมันคือการบอกว่าอันเนี้ยให้สังเกตอันนี้ให้ดี หากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ยไอ้ bellwether เนี่ยมันจะเปลี่ยนก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สำนักข่าว Financial Times เนี่ยให้ไอ้ตัวเกาหลีใต้เป็น bellwether เนี่ยก็คือการบอกว่าคุณสังเกตเกาหลีให้ดี ถ้าเกาหลีมันเดี้ยง <laughs> จะเดี้ยงอะไรเงี้ยคือใช้แค่แบบเป็น indicator ตัวหนึ่งแล้วกันในการ บ่งบอกนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงหรือสถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ไหมพายุใหญ่จะมาไหมอะไรแบบนี้นะครับเกาหลีเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะที่supply ตัวเทคโนโลยีให้กับโลกมากๆเลยนะฮะอย่างเช่น Samsung แอล จี อะไรต่างๆเนี่ยเรารู้ดีแล้วมี Samsung City ด้วยนะครับแล้วก็ supply ตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีให้กับโลกเยอะ ปรากฏว่ายอดตกครับพูดง่ายๆเลยนะเล่าง่ายๆ ยอดตก ยอดตกเนี่ยมันตกหนักที่จีนด้วยนะครับก็ยอดส่งออกตอนนี้ steepest นะฮะเนี่ย country export fell นะครับ in July ในช่วงในช่วงเดือนเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ตกตกตกแบบต่ำสุดในรอบ สาม ปีเลยนะครับ แล้วก็เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากตลาดจีนที่ซบเซานะฮะอันนี้ก็ขนาดใช้เกาหลีเป็นตัว indicator นะ ไปดูที่ญี่ปุ่นบ้างนะครับ ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ activity นะหรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ drop มาตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ five month consecutive row นะครับ ไต้หวันล่ะเป็นยังไงนะ ไต้หวันก็เรื่องของ contracting factory output นะครับก็น้อยลงนะเรื่อง foreign demand ก็ ไม่ค่อยจะมี demand เยอะสักเท่าไหร่นะในช่วงที่ผ่านมา โอเคเอ่อ concern ต่อนะครับเรื่องของ soft consumption ในจีนนี่อันนี้น่าสนใจนะครับว่าเหมือนเกิดความกลัวที่จะมีเรื่องของการบริโภคที่น้อยลงในจีนนะครับส่งผลอะไรต่อครับ ส่งผลประเทศอะไรเดี๋ยวไล่ไปทีละประเทศนะผมอยากจะให้พูดภาพรวมว่ามันจะชิ่งประเทศไหนบ้างแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะลิงก์รวมกันหมดเลยนะถ้าคุณจะเล่น คุณจะอยู่ในโลกการลงทุนเรื่องพวกนี้คุณก็ต้องติดตามนะฮะอ่าเอ่ออีกประเทศหนึ่งที่เราค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนี่ยก็เนี่ยนี่อันนี้ Squeeze Cash Co อืม ฮ่องกงกับสิงคโปร์นี่ฮ่องกงกับสิงคโปร์ก็ได้รับผลกระทบจากการบริโภคที่มันตกต่ำของจีนเช่นเดียวกันนะครับในรายงานของ Financial Times เนี่ยมีการพูดคุยกันว่าฮ่องกงกับสิงคโปร์เนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไร demand นะ Chinese account for thirteen and nine percent เอ่อ gross domestic products respectively นะครับ เรียกว่าฮ่องกงกับสิงคโปร์เนี่ยก็พึ่งพานะ จี ดี พี ของทั้งทั้งสองที่เนี่ยนะฮะทั้งฮ่องกงทั้งสิงคโปร์เนี่ยก็พึ่งพาจีนแผ่นดินใหญ่อยู่เยอะเลยนะครับ โดยที่ฮ่องกงเนี่ยพึ่งพาอยู่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า demand ในจีนมันลดลงเนี่ยเรา ฮ่องกงก็แย่นะ มันเอฟเฟกต์ไอตัว สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้เครื่องยนต์นี้ก็จะดับไปนะครับ สิงคโปร์เองก็ โดนไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิงคโปร์เนี่ยมีการไปสร้างสิงคโปร์ซิตี้นะในจีนด้วยนะวัน ไปจีนคราวที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปเมืองนี้นะ ไปเมืองที่มันมีการสร้างรัฐบาลสิงคโปร์ร่วมมือกับรัฐบาลจีนนะ จะเห็น Supertree ไอ้ไอ้ต้นไม้ต้นไม้ของสิงคโปร์อยู่เต็มเมืองเลย ปัญหาคือมันยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ดันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก่อน แล้วก็คนยังไม่เยอะเลย คนเหมือนจะล้างๆเล็กๆนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะยังไงต่อนะฮะ แต่ว่าผมจำได้ว่าผมไปกินเป็ดเป็ดย่างที่เมืองนั้นนะ โคตรไม่อร่อยเลยนะ <laughs> แล้วเพื่อนผมก็ไปทะเลาะกับ ทะเลาะกับ พนักงานนะ บอกว่า ทำอะไรนะ ทำแบบนี้นะ ให้ให้ไม่ เพื่อนผมก็ปากจัดเหลือเกินนะ ทำแบบนี้นะ ให้อีกไม่กี่เดือนนะ ปิดร้านแน่นอนนะ <laughs> เป็นทางพนักงานเขา ก็เออประมาณนั้นนะ แต่ก็ ขำๆนะ เออเขาบอกว่าเขาเกรงใจผมนะ บอกเนี่ยผมมาด้วยนะ ถ้าถ้าผมไม่มาด้วยเนี่ยเขาไม่จ่ายตังค์แล้วนะ <laughs> ขนาดนั้นนะ เออ ก็ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะฮะ เออเอาเป็นว่ามันก็ ไม่ค่อยดีแล้วกันนะ ในเมืองนั้นนะเท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ดีอย่างที่คิดนะฮะ ตึกตึกที่สร้างมาสวยๆเนี่ยก็มีตึกให้เช่าอยู่ไม่กี่ตึกเองนะฮะหมายว่ามีมีบริษัทที่ไปเช่าทำออฟฟิศเนี่ยมันอยู่ไม่กี่ตึกเองนะฮะ ไม่กี่ออฟฟิศนะเอ่อดูต่อนะครับออสเตรเลียเป็นยังไงบ้างออสเตรเลียเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีความตึงเครียดกับจีนนะแล้วก็โดนจีนแบนเรื่องของการส่งออกพึ่งพาไปนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆก็แก้ไขปัญหานั้นออกมาได้นะฮะเรื่องของเอ่อ ปัญหาความขัดแย้งอะไรต่างๆเนี่ยก็กลับมาค่อนข้างดีขึ้นปกติแต่ล่าสุดเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับ Titan Partner Economic นะก็จะบอกว่าออสเตรเลียเองก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็เริ่มอ่อนตัวนะครับแล้วก็ dip นะถ้าเทียบกับอเมริกาเนี่ยเงินออสเตรเลียเนี่ยตอนนี้ก็อ่อนลงในรอบ สิบ เดือนนะเนี่ยเนี่ย the lowest level นะครับ in ten months นะตอนนี้ก็ ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะเงินเงินออสเตรเลียก็จู่ๆก็อ่อนตัวอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ดูเหมือนเทรนด์กำลังจะลงต่อไปด้วยหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ อาจจะบ่งบอกถึงสภาพเศรษฐกิจบางอย่างในออสเตรเลียได้นะครับมาดูที่เวียดนามหน่อยว่าการที่จีนเป็นแบบนี้เวียดนามจะเป็นยังไงเวียดนามก็แย่นะครับ demand ในประเทศตอนนี้หลักๆเลยนะ demand ในประเทศตกลงแบบหนักๆรัวๆเลยนะครับ ยอดขายเบียร์ในเวียดนามตกหนักนะฮะแล้วก็ทำเอากล่องกระดาษเบียร์กระป๋องเบียร์ก็ตกกันไปด้วยนะมันเป็นเอฟเฟกต์กันเป็นลูกโซ่กันไปหมดนะฮะที่เวียดนามเราก็ยังมีปัญหาเรื่องหนี้อีกนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเรื่องของ second quarter ที่ผ่านมาเนี่ยก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตกนะครับยอดส่งออกเวียดนามก็ไม่ดี มาเลเซียครับเนี่ยมีไทยแลนด์ด้วยนะเนี่ยมาเลเซียก็ไม่ดีนะครับนี่ก็ slowest nearly two years นะนะครับก็ จุดตกต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็มาเลเซียเนี่ยเป็นคู่กรณีโดยตรงนะกับปี้กุ้ยหยวนก็คือ Country Garden นะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องนี้กับมาเลเซียอีกทีหนึ่งนะฮะข่าวต่อไปนี่แหละนะเอ่อ Forest City นะฮะเป็นเอ่ออะไรที่น่าเป็นห่วงนะว่าสัปดาห์นี้เอ่อ Country Garden จะชำระหนี้ได้ไหมนะฮะแล้วจะกระทบมาเลยังไงอันนี้ ค่อนข้างหนักพอสมควรไทยแลนด์ครับไทยแลนด์ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้ คนในจีนก็ค่อนข้างที่จะไม่มีตังค์อะว่างั้นเถอะนะฮะ demand ก็น้อยแล้วก็คนออกมาเที่ยวก็น้อยงั้นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวจากจีนอย่างไทยเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปแบบเต็ม steam เลยนะฮะงั้น ถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้นะฮะแล้วเพื่อนๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวนะ เอ่อพอเห็นภาพไหมว่าตลาดมันยังจะไม่กลับมาในเร็วๆวันนะฮะถ้าคุณจะอยู่ในตรงนี้ต่อไปคุณอาจจะต้องไปมองหาตลาดอื่นหรือคุณต้องไปทำอย่างอื่นนะฮะผมมองว่า อาจจะดีกว่านะอาจจะดีกว่าเพราะเท่าที่ฟังเดี๋ยวมันก็ไม่ค่อยจะไปยาวๆสักเท่าไหร่นะฮะอ่ะงั้นนี่คือผลกระทบต่อทุกๆประเทศนะหวังว่าจะชอบนะข้อมูลประมาณนี้นะไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครสรุปมาให้ฟังเท่าไหร่หรอกนะฮะอ่ะ